300 ค่ะ ไซส์ 12 18 และก็ 24 สวัสดีนะคะ เข้ามาแล้วพิมพ์สวัสดีทักทายพี่เก๋ด้วยนะคะ จะได้เริ่มโชว์เสื้อเพชรคืออย่างนี้ลูกค้า ตอนนี้น้องเขางานเยอะเกดก็เลยมาเปิดลายเสื้อผ้าดูประมาณครึ่งถุงก็แยก ลายให้ดูได้นะคะ ทีนี้แต่มันยังไม่ได้เป็นแพ็ค 25 ตัวนะคะ แต่จะโชว์ลายให้ดูพื้นฐานว่าล็อตเนี้ยลวดลายสีสันเสื้อ Place นะคะ จะเป็นอย่างไรนั่นเองนะคะ เพราะว่ายังไม่มีเวลามาทำแพ็ค 25 ให้นะคะ แต่แยกลายออกมาคร่าวๆให้ลูกค้าดูแล้วนะคะ เพราะว่าอันเนี้ยคือเปิดถึงครึ่งถุงละ แล้วก็เดี๋ยวจะมาโชว์ตัวอย่างให้ดูนะคะ คือจะบอกว่ารอบนี้ลายสวยมากๆ เก๋วางเรียงไว้ 1 2 3 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 4 15 16 ตอนนี้คือเห็นผ่านๆตา 16 ลาย แต่ว่าเก๋ยังไม่ได้ดูถึงก้นถุงนะ ฉะนั้นแล้วลูกค้านะคะ ตัวเนี้ยคือเสื้อเดี่ยว Place นะคะ เสื้อเดี่ยวแบรนด์ Place นะคะ ลูกค้า1แชร์หน้าเฟซเป็นสาธารณะให้เก๋ด้วยนะจ๊ะ ขอบพระคุณมากนะคะ ใครที่มาไม่ทันนะคะ มันมีของจำนวนจำกัดนะลูกค้ามา มันมาแค่ถุงน้อยๆเองนะลูกค้านะคะ ตอนนี้เหลืออยู่ประมาณสัก 300 ตัวได้นะคะ ซึ่งตัวอย่างนะคะ ซึ่งตัวอย่างลูกค้าขาจะ คละไซส์อะไรนะคะ คละไซส์ตอนนี้นะคะ เราจะจัดเป็น 1 ขวบ 1 ขวบถึง 5 ขวบให้ ทีนี้ไซส์6ถึง9 เดือนอย่างเงี้ยค่ะ มันก็มีมาแต่เราจะคัดแยกไว้ตั้งหากนะคะ เดี๋ยววันไหนถ้าจะไลฟ์เราจะเอา6ถึง9มาให้ดูตั้งหาก แต่เราขายตอนนี้เราประกาศขายเป็น 1 ขวบถึง 5 ขวบนะคะ ให้ดูตัวอย่างก่อนนะคะ เข้ามาแล้วสวัสดีทักทายแม่เก๋1แชร์หน้าเฟซเป็นสาธารณะ และเดี๋ยวมาดูตัวอย่างเสื้อ Place กันนะคะว่า รอบเนี้ยตัวอย่างจะเป็นอย่างไรนะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ มาพร้อมกันแล้วเนาะ เดี๋ยวเก๋ขออนุญาตบอกที่ไลน์กลุ่มแป๊บหนึ่งนะคะ เพราะว่า ตอนนี้น้องแอดมินไปกินข้าวกันนะคะ นะคะ จริงๆลายมันอาจจะมีมากกว่านี้เพราะว่าเก๋ดูยังไม่หมดทั้งถุงเพราะว่าวันนี้น้องพนักงานเขา ต้องแพ็คงานกันด่วนนะคะก็เลยมาเปิดกระสอบดูเองเมื่อกี้นี้ นะคะลายสวยๆเยอะมากเลยลายสวยๆเยอะมากเลยซึ่งครึ่งถุงก็น่าจะรู้แล้วว่าเป็นลายอะไรบ้างนะคะอย่างนี้น่ารักน่ารักเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวดูตัวอย่างกันก่อนนะเก๋ก็ยังแยกเพลินมีความแยกลายแบบเพลินๆอยู่เลยน่ารักทุกตัวเลยลูกค้าอ่ะนะคะใครพร้อมแล้วพิมพ์พร้อมมาจ้ะพร้อมดูตัวอย่างแล้วพิมพ์พร้อมมาได้เลยนะคะเดี๋ยวบอกรหัสที่หลังนะคะราคาขึ้นไว้ให้แล้วนะคะ 1,250 บาทเสื้อเดี่ยวเพส1ขวบถึง5ขวบ1ขวบ2ขวบ3ขวบ4ขวบและก็5ขวบแพ็ค25 ตัว 1,250 บาทค่าส่ง80 บาทแพ็คแรก80 บาทแพ็คต่อไปเก๋บวกแค่10 บาทนะคะเอากี่แพ็คก็ได้โอเคนะคะลูกค้าไปเริ่มกันเลยนะคะสินค้าในล็อตนี้นะคะลูกค้าลวดลายสีสันนะคะลายที่1สวยงามมากนะคะลายที่1สวยงามมากเป็น glitter สวยงามมากแล้วเป็นทรงแบบนี้ไม่ได้ทรงเสื้อยืดธรรมดาด้วยนะทรงแบบอย่างนี้เลยลูกค้าสวยมากนะคะเดี๋ยวเก๋เปิดรหัสให้อีกทีหนึ่งนะคะขออนุญาตโชว์ก่อนนะคะต่อไปลายที่2เนาะต่อไปลายที่2เดี๋ยวเอาตัวเล็กๆดีกว่า นี่ค่ะ นะคะมันจะได้ไม่ล้นกล้องนะคะต่อไปลายที่2นะคะลายน้องมงกุฎมีหัวใจนะคะสวยงามมากลูกค้านะคะสวยงามมากนะคะราคาขึ้นให้แล้วนะคะราคาขึ้นให้แล้วนะคะ แม่แม่ร้านไหนขายปีกเสื้อเพชรทักมาหน่อยนะคะมีคนถามหาเสื้อปีกแล้วนะคะไปซื้อขายกันได้เลยต่อไปลายที่3แล้วนะคะลายที่3นะคะลายที่3แล้วสวยงามมากค่ะลูกค้าขาตัวนี้มันเป็นอะไรที่ทรงมันสวยเนาะมันออกแบบมันไม่ใช่เสื้อยืดทรงตรงธรรมดาลูกค้าจะเป็นทรงแบบคล้ายๆแนวแฟชั่นเลยนะคะสวยมากๆและที่สำคัญเก๋ให้ราคาถูกขออนุญาตออกนอกกรอบนิดนึงมาหยิบตัวอย่าง <laughs> เพราะว่าเรียงเองอะไรเองนะคะอ่ะต่อไปลูกค้า1 2 3และ4ตัวนี้ลายที่4แล้วเนาะสวยงามมากค่ะแม่ขาลายที่4แล้วนะคะทรงจะเป็นทรงแบบนี้เลยนะคะต่อไปลายที่5นะคะลายที่5ค่ะลายที่5สวยงามมากค่ะลูกค้าลายที่5นะคะลายที่5แล้วคือลูกค้าลายมันเยอะประมาณเกือบ20ลายนะคะ ต่อไปลายที่6นะคะจะโชว์ไปเรื่อยๆใครมาไม่ทันเดี๋ยวดูย้อนไลฟ์ได้นะคะลายที่6ค่ะลูกค้าขาทรงจะเป็นแบบออกแนวแฟชั่นเลยไม่ใช่แนวเสื้อยืดธรรมดาด้วยคืองานสวยมากรอบนี้ลูกค้าคืองานสวยมากนะคะคือแบบดีมากเสื้อเพรสค่ะนะคะแล้วเป็นเสื้อที่ใส่ได้จริงในทุกวันผ้าเนื้อดีค่ะนะคะรอบนี้ค่อนข้างจะเป็นคอสตอน รอบนี้เท่าที่เกี่ยวดูนะคะค่อนข้างจะเป็นคลอสตอนเลยนะคะสวยงามมากค่ะสีนี้ค่ะต่อไปลายดาวค่ะ ต่อไปลายดาวนะคะลายดาวจะเป็นไขว้หลังแบบนี้ค่ะลายดาวจะเป็นไขว้หลังแบบนี้ค่ะ โอ้โหน่ารักมากนะคะต่อไปสีแดงนะคะ น่ารักมากจริงลูกค้าต่อไปสีแดงนะคะและก็ต่อไปสีนี้เกนับไม่ได้แล้วว่ามากี่แบบ <laughs> แต่ว่าเดี๋ยวจะพยายามโชว์ให้ลูกค้าได้ดูนะคะ ต่อไปสีนี้นะคะและก็ต่อไปลายนี้ค่ะ นะคะค่อยๆไล่ไปลูกค้าขาตัวอย่างประมาณนี้นะคะแพ็ค25ตัวนะคะแพ็ค25ตัวนะคะ 1,250 บาทตัวละ50 บาทนะคะขอออกนอกกรอบนิดนึง และก็ตัวนี้นะคะยูนิโคนะคะน่ารักมากยูนิโคน่ารักมากนะคะขออนุญาตขยับไปตรงนี้นิดนึงนะคะนี่ค่ะ มันแล้วก็จะมีลายที่แบบมานิดๆหน่อยๆนะคะมานิดๆหน่อยๆก็คือมาแบบไม่เยอะนะคะอย่างเช่นลายนี้นะคะเพราะว่าเปิดครึ่งถุงแล้วอาจจะมีปนได้บ้างนิดหน่อยนะคะแต่ไม่เยอะนะคะ แล้วก็ลายนี้นะคะ อย่างเงี้ยค่ะมันก็จะมีลายที่มานิดๆหน่อยๆเพราะเป็นงานเกินออเดอร์เนาะฉะนั้นแล้วลูกค้ามันอาจจะมาได้ไม่เยอะเท่าไหร่นะคะบางลายมาเยอะบางลายมาน้อยแต่พยายามจะจัดให้เต็มที่เลยลูกค้านะคะนะคะแบบนี้ค่ะสวยๆเลยนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะมันคละมาแบบนี้แต่เดี๋ยวเราจะดูจัดให้ลูกค้าสวยๆเลยนะคะ คละมาแบบนี้ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นลายที่เก๋เอามาโชว์แล้วประมาณเกือบ20ลายลูกค้าเก๋มาเร็วไปเร็วนะรหัสแป๊บหนึ่งค่ะ อ้าวชิเป่งละแป๊บหนึ่งนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวพี่เก๋เปิดไลฟ์สดแล้วเปิดรหัส พี่ไม้รหัสอะไรวะมาออกจากหน้าจอไปแล้ว แป๊บหนึ่งค่ะเดี๋ยวเก็บไปเอาคอมพิวเตอร์ก่อน อ่ะนะคะเดี๋ยวเปิดรหัสให้นะคะ <laughs> ขออนุญาตอยู่คนเดียวลูกค้าเพราะว่าน้องวันนี้คือปลีกตัวไปไหนไม่ได้เลยกลัวแพ็คงานไม่ทันลูกค้านะคะเดี๋ยวถ้าเกิดแพ็คไม่ทัน เดี๋ยวลูกค้าขายไม่พร้อมกันนะคะอ่ะตอนนี้ลูกค้าขานะคะ ไลฟ์สดนี้นะคะโชว์อะไรนะคะโชว์เสื้อเดี่ยวแบรนด์เพจซึ่งได้โชว์ไปแล้วนะคะเสื้อเดี่ยวแบรนด์เพจนะคะ25ตัวรหัสตัว P ตัว S ตัว P ตัว S ค่ะตัว P ตัว S ค่ะ แป๊บหนึ่งนะ สติกเกอร์น้องไม้ไปไหนนะตัว P กับตัว S ค่ะลูกค้ารหัส PS 1,250 บาทนะคะ รหัส PS ค่ะ 1,250 บาทนะคะตัวละ50 บาทตัว P P โปแลนด์แล้วก็ S สิงคโปร์นะคะ P โปแลนด์แล้วก็ S สิงคโปร์ค่ะ P โปแลนด์แล้วก็ S สิงคโปร์นะคะ ใครรับก็พิมพ์มาหรือว่าไม่สะดวกใจ F ตรงนี้ทัก inbox ได้เลยนะคะ PS แบบนี้ตัว P ตัว S เลยนะคะใครรับ F ได้เลยนะคะมีไม่เยอะนะคะประมาณ300ตัวเท่านั้นเองนะคะ ตัว P ตัว S นะคะสำหรับเสื้อเดี่ยวแบรนด์ Place แพ็ค25ตัว รหัส PS ค่ะนะคะ รหัส PS ค่ะ มีใครรับไหมคะ รหัส PS ค่ะ25ตัวหรือลูกค้ามาไม่ทันโอ่ยหรือยังไง นะคะ เอางี้เดี๋ยวเก๋รวบรวมลายโชว์มาอีกรอบหนึ่งนะคะถ้าไม่รับไม่เป็นไรนะคะคิดก่อนก็ได้เดี๋ยวเก๋จะดึงลายมาถ่ายรูปให้ทีละตัวอีกทีหนึ่งนะคะ แต่เป็นแบบไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะเป็นแบบลงพรมธรรมดานะคะอ่ะลูกค้าขารหัส PS นะคะลายที่1นะคะลายที่2นะคะมีประมาณ20ลายค่ะลูกค้าคะมีประมาณ20ลายนะคะลายที่3ค่ะ ดูทันไหมคะถ้าไม่ทันไม่เป็นไรนะเดี๋ยวขึ้นให้นะคะอีกรอบหนึ่งเอานี้ลงก่อน คือลายสินค้าค่อนข้างเยอะอะค่ะลูกค้าค่ะ อ่ะลายที่4ค่ะนะคะแล้วก็ลายที่5ค่ะ นะคะ ใครมาไม่ทันไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยๆโชว์ไปนะคะลายที่6ค่ะสวัสดีนะคะลูกค้าค่ะสวัสดีนะคะ แบบนี้นะคะลายสินค้าจะได้แบบที่เก๋โชว์เลยนะคะลายที่6ค่ะ นะคะลายที่7ค่ะ แบบนี้ค่ะแล้วก็ลายที่8ที่9นะคะ จริงๆมันมีมากกว่านี้เพราะว่าเก๋ยังแกะไม่ทั้งถุงนะคะลูกค้า นะคะแล้วก็เหลือ รับออเดอร์ได้อีกประมาณ300ตัวนะคะ300ตัวเท่านั้นนะคะลายจะเป็นประมาณนี้เลยค่ะลายจะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ นะคะ จะได้ลายประมาณนี้เลยนะคะ25ตัว 1,250 บาท25ตัว 1,250 บาทจ้ะ ถ้าเห็นลวดลายแล้วชอบทัก inbox ได้เลยนะคะ นะคะแบบนี้เลย งงค่ะเพราะว่าเพิ่งแยกลายเมื่อกี้นี้ <laughs> คือเราทำงานกันไม่ทันนะคะค่าส่งแพ็คแรก25ตัว80บาทแพ็คต่อไปเพิ่ม10บาทนะคะใครชอบตัวนี้ทัก inbox ได้เลยค่ะลูกค้าที่ชอบตัวนี้ทัก inbox ได้เลยนะคะแพ็ค25ตัวนะคะ โอเคประมาณนี้ลวดลายสีสันประมาณนี้นะคะเก่งงงลายมากเลยแล้วก็มีลายนี้โชว์ไปยังเนี่ยค่ะลายจะประมาณนี้นะคะ ลวดลายสีสันจับประมาณนี้นะคะถ้าสนใจทัก inbox ได้เลยหรือว่าจะ CF ตรงนี้ก็ได้รหัส PS ค่ะ รหัส PS นะคะวันนี้จะดูงงงวยนิดนึงเพราะว่าแยกเองขายเองโชว์เองรหัสเอง วาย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 แบตหมด ทำไมไม่ได้ชาร์จเสียบปลั๊กไว้หรอ แป๊บนึงนะคะ โอเคก็ไม่กระตุกแล้วนะคะ อ่ะโอเคค่ะถ้าลูกค้าสนใจทักมาได้เลยนะคะแต่ตอนนี้เก๋ไม่เห็นคอมเมนต์เลยพิมพ์หนึ่งสวัสดีเก๋มาหน่อยเนอะแล้วก็ไม่รู้ด้วยใคร ดูกี่คน <laughs> นะคะอ่ะตัวอย่างจะเป็นประมาณนี้ค่ะลูกค้าขา ตัวเท่าไหร่คะ25 ตัว 25 ตัว 1,250 บาทตัวละ50 บาทจ้ะ ตัวละ50 บาทค่ะถ้าลูกค้ารับลูกค้าสามารถพิมพ์ CF มาได้เลยนะคะถ้าลูกค้ารับลูกค้าสามารถพิมพ์ CF มาได้เลยนะคะลวดลายจะเป็นประมาณนี้ค่ะนะคะ พิมพ์หนึ่งมาให้เก๋หน่อยค่ะเก๋ไม่รู้ว่าลูกค้าอยู่ในไลฟ์กับเก๋หรือเปล่านะรหัส PS ค่ะรหัสตัว P ตัว S ค่ะนะคะลวดลายสีสันจะเป็นประมาณนี้ค่ะ นะคะ25 ตัวตัวละ50 บาทนะคะคละไซส์1ขวบถึง5ขวบค่ะคละไซส์1ขวบถึง5ขวบค่ะนะคะคละไซส์1ขวบถึง5ขวบนะคะสำหรับเสื้อเดี่ยวแบรนด์เพสค่ะนะคะอันนี้มีมาแต่น้อยมากนะคะอาจจะได้ไปไม่ทุกคนนะคะ อันนี้เหมือนกันบางลายสีฟ้าสีม่วงอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะมีมาเยอะอยู่นะคะ ถ้าลูกค้ารับลูกค้าสามารถพิมพ์รหัสได้หรือว่าจะทัก inbox สั่งซื้อก็ได้ดูตัวอย่างเสร็จแล้วสนใจจะทัก inbox สั่งซื้อได้เลยนะคะ โอเค นะคะ25 ตัวนะคะ 1,250 บาทตกเฉลี่ยตัวละ50 บาทนะคะ แบบนี้ค่ะ อันนี้ไรเนี้ยจะมาโชว์เฉพาะเสื้อเพรสอย่างเดียวเลยนะคะ เพราะว่าลูกค้าอยากเห็นลวดลายชัดๆนะคะแล้วเดี๋ยวถ่ายรูปสวยๆให้สวยๆในที่นี้คือลงกับพรมสีขาวนะคะใช้กล้องฟูจิถ่ายมันก็จะมีความสวยนะคะ แต่ไม่ได้ตัดต่อให้นะคะสำหรับรูปเพจ นี่ค่ะ โอเค ใครรับนะคะทัก inbox ได้เลยนะคะลวดลายสีสันประมาณนี้นะคะไซส์ 1-5 ขวบค่ะนะคะ9-12 เดือน 12-18 18 24 2 ที 3 ที 4 ที 5 ทีค่ะนะคะแพ็ค25 ตัวค่ะสนใจทัก inbox ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้เก็บไปแล้วโดมาโชว์แค่นี้แหละแล้วก็ไปแล้ว <laughs> นะคะเพราะว่าลูกค้าอยากดูเสื้อเดี่ยวเพจมากงั้นวันนี้สวัสดีนะคะขอบพระคุณมากค่ะบ๊ายบายจ้าทัก inbox ได้ค่ะ